สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องเจอุทุกทุกท่านค่ะ เจอกันกับเจอุในคลิปที่สองค่ะ มาแล้วจ้า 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 เลขมีที่มา แตกบนแตกล่างค่ะ สำหรับงวดนี้ สำหรับคลิปนี้ค่ะ โอ้ยเบาผิดเบาถูกเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้มาเจอกันกับเลขมีที่มาเนาะค่ะ งวดที่แล้วก็แตกคือเก่าล่ะค่ะ แตกบนแตกล่างคือกันเนาะค่ะ ได้ หลังจากที่เงียบหายไปโดนเนาะเลขมีที่มา บนเป็นบนล่างเป็นล่างเนาะค่ะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเจอูก็ได้นำเสนอไปแล้วเนาะเลขมีที่มาของอันนี้ก็ข้างล่างค่ะล่างสำหรับวันนี้ก็เป็นบนเนาะค่ะ บนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับล่างเนาะค่ะ เลขมีที่มาใส่งวดที่แล้ว งวดที่แล้ว อยู่ใส่นอเดี๋ยวก่อนเด้อค่ะ หาก่อนค่ะ โอ้ยอยู่ใส่นอ บนค่ะ โอ้ย หา หาบ่เจอ จะอยู่ใส่ <laughs> ค่ะ ได้กันบ่น้อค่ะ พากันได้กันบ่งวดที่แล้ว ได้กันไหมมีหรือยัง ได้หรือยัง มีคนมี เอฟ ซี ถามมาหลายหลายท่านเนาะค่ะ บอกว่ามื้อใดเนาะสิได้เจ้อุ๊ว่าซั่น มื้อใดสิได้มาเลขไม่ที่มาน่ะตัวบนน่ะสิได้มื้อใดว่าซั่นค่ะ มาแล้วค่ะมาแล้วสำหรับคุณพ่อคุณแม่ท่านใด ที่คอยติดตามที่ตามติดตาม ช่องเจ้อุ๊ เลขมีที่มาเนาะค่ะมาแล้วค่ะวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะค่ะ มาแล้วเลขมีที่มาบนเพิ่นให้วิ่งเจ็ดกับเก้าเนาะค่ะ บนวิ่งเจ็ดกับเก้า จับคู่ก็มีกี่หางนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ สิบสี่ชุดเนาะค่ะสิบสี่ชุดด้วยกันเนาะค่ะกับเพิ่นกะเน้นให้อยู่เนาะค่ะ เลขมีที่มาบนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับล่าง แบบไม่ต้องกลับคือกันล่ะค่ะไม่กลับเนาะ ล่างกับบ่กลับบนกับบ่กลับคือเก่าล่ะค่ะ บนวิ่งไปที่เจ็ดกับเก้าเนาะค่ะ จับคู่มีห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้า หกแปด แปดเจ็ด แปดเก้า เก้าห้าเก้าหก เก้าเจ็ดและเก้าแปดว่าซั่นค่ะ เพิ่นว่างวดนี้ ถ้าเก้ามาเก้าจะอยู่ หลักหน่วยเท่านั้นว่าซั่นค่ะ อันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์เนาะค่ะเป็นการวิเคราะห์ตามสูตรตาม อันนี้ของเพิ่นนี่แหละเนาะค่ะ ถ้าเก้ามาจะอยู่ท้ายไม่เป็นหลักสิบว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะ แล้วก็จับคู่ก็มีสิบ เท่าไหร่เนี่ยสิบสองแล้วก็กันสามหางเนาะค่ะมีกันอยู่สามหาง แต่ว่าตูเพิ่นจับคู่เพิ่นมั่นใจก็มีอยู่สิบสองนั่นละกันไว้เผื่อ เผื่ออาจจะมาจั่งซี้นะเนาะค่ะ แต่ว่าบางเทื่อของเพิ่นก็ออกตัวกันเด้ค่ะ บางครั้งก็ออกตัวกันแต่ไม่ได้กลับตัวเนาะค่ะไม่กลับเนาะ ฝาก บอกข่าวไปหาคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี เนาะค่ะ งวดนี้เจ๊อุมีทีเด็ดเนาะค่ะ เลขของ ของคุณพ่อท่านหนึ่งมีด่วนก่อนออกมาเนาะค่ะ ด่วนก่อนออก เดี๋ยวถ้าเพิ่นส่งมาแล้วเจ๊อุสิลงคลิปให้เบิ่งเนาะค่ะ เจ๊อุจะลงคลิปให้ดูเนาะ เลขบ่กี่หางดอกค่ะ แต่ว่าเพิ่นว่าการันตีว่าแตกแน่ว่าซั่น แต่ว่าคันมาถึงเจ๊อุแล้วจักสิแตกบ่แตกเนาะค่ะ เพราะว่า เพิ่นก็เคยให้มาก็ออกจั่งซี้แหมค่ะ คันบ่ออกสามตัวก็คือออกสองตัวค่ะ ออกซุเที่ยคันที่เพิ่นเคยให้มา แต่ว่าเพิ่นห่างๆเพิ่นค่อยให้มาเนาะค่ะ เขาไม่ได้ให้มาทุกงวดนะ บางงวดเขาได้มาเขาก็มาบอกเนาะค่ะ คืองวดที่ผ่านมาล่ะค่ะ งวดนั้นเพิ่นว่าเลขนี่มันเป็นตาล็อกดิว่าซั่น เพิ่นว่า ได้ยินข่าวแว่วๆมาว่าสิล็อกว่าซั่นค่ะ เพิ่นส่งให้มาก็เข้าอยู่ค่ะ เข้าของเพิ่นอยู่ เพิ่นเอามาให้เบิ่งก็เข้าค่ะ ว่าสิล็อกว่าซั่น แต่ว่างวดนี้เพิ่นเว้าคร่าวๆมาว่า คันบ่หามก็เบิ้ลว่าซั่นเพิ่นว่า เพิ่นเว้าแค่นี้ค่ะ แต่ว่าเลขน่ะบ่ทันมาเนาะ มีแต่เพิ่นบอกคร่าวๆว่างวดนี้ ถ้าไม่หามก็อาจจะเบิ้ลว่าซั่นเพิ่นว่า มีอยู่สองอย่าง ก็เลยว่าเจ๊อุก็เลยว่า โอ้ยคุณพ่อคันได้มาก็บอกเจ๊อุนำแหน่เด้อ สิไปฝากคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี เพิ่น บัดห่ามันเข้าตา เข้าตากรรมการแหมค่ะ ห่าบัดห่าเพิ่นไปถูกใจว่าซั่นดอก เจ๊อุบอกเพิ่น เพิ่นว่า เดี๋ยวสิส่งให้ดอกว่าซั่น คุณพ่อใจดีเนาะค่ะ เดี๋ยวสิส่งให้ดอกว่าซั่น คันได้มาน่ะ พู้นละ ถ้าเบิ่งโลดว่าซั่น คันบ่คืนวันที่สามสิบก็ยามมื้อเช้าคือเก่านั่นล่ะว่าซั่น ค่ะ ว่าซั่นดอก เจ๊อุว่า เจ๊อุสิท่าเด้อพ่อเด้อว่าซั่นดอก สิได้นำไปปันไปแบ่งปันคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี เพิ่น เพิ่นก็สิได้มีค่าปลาทูน้ำพริกน้ำปลา ค่าหมากค่าพลูผู้เฒ่าเพิ่นว่าซั่นดอก เพิ่นก็ว่า เออ ค่อยค่อยท่าเบิ่งคันได้มาก็สิกิ้งลิงไปบอกดอกว่าซั่นเพิ่นว่า เจ๊อุก็ขอบบุญขอบคุณ คุณพ่อท่านนั้นเนาะ ผ่านทางช่องนี่แหละค่ะ คันคุณพ่อได้เบิ่งอยู่เนาะ สำหรับเลขมีที่มา หนึ่งตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บน วิ่งเจ็ดกับเก้าค่ะ บนวิ่งเจ็ดกับเก้าค่ะ จับคู่มีห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า แปดหก แปดเจ็ด แปดเก้า แล้วอีกอย่างไหนอีกตัวหนึ่ง แล้วก็เก้าห้าเนาะค่ะ เก้าห้า แล้วก็เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปดค่ะ กัน แปดสาม แปดเก้า แล้วก็หนึ่งเก้าค่ะ ไม่ต้องกลับคือเก่าหรอกค่ะ เพิ่นเขียนมาบางสี่เนาะค่ะ ค่ะ แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ท่านใดที่บอกว่าให้เจ้อุ๊ไปตามให้แน่เด้อแนวทางเลขมีที่มาบนที่ถามเข้ามาในช่องเนาะค่ะ เจ้อุ๊ตามให้แล้วเด้อค่ะ ตามให้แล้ว ตามให้แล้ว คุณพ่อเพิ่นก็ส่งมาให้แล้วเนาะค่ะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเด้อค่ะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ชอบก็จัดขัดก็ผ่านคือเก่าล่ะค่ะ ชอบก็จัด ไม่ชอบก็ผ่านไป เนาะ เอาไปเบิ่งไปแนมกันค่ะ เอาไปเบิ่งเปรียบเทียบกับของอาจารย์อื่นๆนะ ของสำนักอื่นๆ ว่ามันตัวใดตรงกัน หรือตัวใดตรงใจเจ้าของ เนาะค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็เข้าอยู่ดอกค่ะ งวดที่ผ่านมาก็เข้าอยู่ งวดก่อนก็เข้าอยู่ หลังจากที่เพิ่นเงียบหายไปโดนเติบเนาะค่ะ เอาเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อค่ะ ตกกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องเนาะค่ะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ คนละไลค์คนละแชร์เนาะค่ะ เจ้อุ๊ก็เว้าบ่ถูกแล้วล่ะ เว้ากลับไปกลับมาอยู่ บ่ได้ลงคลิปโดนหลายก็เว้าบ่ บ่ เว้าไปบ่เป็นเนาะค่ะ ลิ้นก็บ่ไป เว้าหยังก็บ่ไปนำ ว่าสิเว้าแนวหนึ่งมันก็ลิ้นมันพันกันเนาะค่ะ บ่ได้เว้าโดนก็เลย คิดความเว้าสิเว้าให้พ่อแม่พี่น้องฟัง ก็กลับไปกลับมาอยู่จั่งซั้นล่ะค่ะ ก็ขอโทษขออภัยเด้อ บางท่านก็คอมเมนต์มาว่าคือเว้าโดนแท้ ก็เว้าเอาตามเวลานี่ล่ะค่ะ คันบ่ได้เวลามันก็ลงคลิปให้คุณพ่อคุณแม่เบิ่งบ่ได้เนาะ เอาค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ มีเท่านี้ค่ะ มีเพียงแค่นี้เนาะ ชอบจัดขัดพานคือเขาเก่าล่ะค่ะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น เอาเฮงๆรวยๆปังๆทุกทั่วหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ